ม้า
อะหยัง
ทำไมคนต้องมีลูกด้วยอ่ะ
อืมแล้วทำไม
ฮะ
แล้วทำไมอ่ะ
ทำไมคนต้องมีลูกด้วยอ่ะ
ถ้าคนไม่มีลูกจะทำไง
ทำไมต้องมีลูกด้วยอ่ะ
อืม ไม่มีลูก จะเอาอะไรมาสืบสกุล
ทำไมต้องสืบสกุลด้วยอ่ะ
<laughs>
ฮะ
บ้าป่ะ ถามอะไร
แล้วมีลูกต้องรักลูกปะ
รัก
ฮะ
ทุกวันนี้ใครก็รักลูก น้อยคนที่จะไม่รักลูก
จริงเหรอ แล้วมารักเขาปะ
ไม่รักมั้ง
มารักเขาเปล่า
ไม่รัก
หันมาดิ
<laughs>
รักเขาเปล่า
อืมรักสิ
รักแค่ไหน
ฉันรักเธอเท่าฟ้า
ตึงตะรึงตึงตึง
ปรารถนา เธอยิ่งสิ่งใด
ตึงตะรึงตึงตึง
ถึงเธอจะเป็นลูกใคร
ถ้าไม่ใช่ลูกหมาไหน ฉันว่าไปก็คือลูกเธอ
ลูกสมชายแซ่หยาง
ตึงตะรึงตึงตึง
เออ ตั้งนามสกุลทำไมไม่เอาแซ่ป๊าป๊าลงไปด้วย จะดี
ทำอะไรอ่ะ
อ้าวแซ่
ทำอะไรอ่ะ
ก็เหมือนของอาปับแล้วสิ
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
ทำอะไรอยู่
รอพอ
รอพอคืออะไร
รถไฟฟ้า บีทีเอส
รถไฟฟ้าทำไม มาใกล้ๆดิ
ไม่ no
เอาใกล้ๆหน่อย
no no
ทำไมอ้วนจังเลยอ่ะ
พูดจาไม่สุภาพเลย
แล้วต่อไปหนูจะอ้วนเหมือนมาม่าไหมเนี่ย
แต่ก่อนก็ไม่อ้วนแต่ก่อนนี่ผอม
<laughs>